เรามารู้จักเรื่องมุมกันครับ มาดูนิยามมันก่อนครับเขาบอกว่ามุม1เรเดียน จะมีค่าเท่ากับมุมที่ศูนย์กลางความโค้งตัวแปรทีตานะครับ มีส่วนโค้งรองรับมุมตัวแปร s ยาวเท่ากับรัศมี r เป็นตัวแปร r มันจะมีสูตรมุมคือทีตาเท่ากับ s ส่วน r คราวนี้พี่จะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร มาดูที่หน้านี้กันครับ จุดเริ่มต้นของมุมเลยนะครับ มันเกิดจากการที่เราสังเกต วัตถุทรงกลมก่อน จากนั้น เราจะทำการตัดวัตถุนี้ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันครับ เส้นนี้ ปรากฏว่าการที่เราตัดครั้งที่1เนี่ย มันจะทำให้เราค้นพบเส้นผ่าศูนย์กลางครับ อันนี้ ตั้งเป็นตัวแปร d จากนั้น เราก็จะมีการตัดครั้งที่2อันนี้ครับ แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่ง จะทำให้เราค้นพบ รัศมีครับ ตัวแปร r ซึ่งเราก็จะรู้ได้ว่า r ตัวนี้ จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง จากนั้นเขาก็ตัดต่อไปอีก หลายๆ ครั้งนะครับ โดยบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะตัดให้ไม่เท่ากัน เช่น ตัดให้เป็นสีเขียวแบบนี้ นี่ครับชิ้นนี้ หรือตัดให้เป็นสีแดงแบบนี้ ชิ้นนี้ โดย2ชิ้นนี้ เวลาเราตัดออกมา มันจะมีสิ่งที่เท่ากันนะครับ ก็คือ รัศมี ทุกตัวจะมี r เท่ากัน แต่เมื่อเราสังเกตดูจะเห็นได้ว่า ชิ้นสีเขียวเนี่ย มันจะมีขนาดใหญ่กว่าชิ้นสีแดงครับ คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะทำไมเขียวถึงใหญ่กว่าแดง เมื่อสังเกตดูจะเห็นได้ว่า สิ่งที่ทำให้สีเขียวใหญ่กว่าสีแดงก็คือ ส่วนโค้งของวงกลมครับ ตัวแปร s เราจะเห็นได้ว่าสีเขียวนั้นจะมีค่า s ยาวกว่าสีแดง สีแดงพี่ตั้งเป็น s dash นะครับ จากความสัมพันธ์นี้เราจึงได้ว่า ทีตา จะแปรผันตรงกับส่วนโค้งของวงกลม จริงๆก่อนจะเป็นมุมเนี่ยครับ มันอาจจะใช้ความเข้าใจได้ว่า อ๋อ สีเขียวชิ้นมันใหญ่กว่าสีแดง เราก็ดูว่าการที่ใหญ่กว่าเนี่ยมันก็คือตัวแปรตรงนี้ครับที่อยู่ในรูป ก็เลยตั้งขึ้นมาว่าทีตาแล้วเราก็เรียกมันว่ามุมครับ เราจะได้ความสัมพันธ์นี้มาแล้วว่ามุมทีตาแปรผันกับ s เครื่องหมายแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ มันจะติดค่าคงที่ เหมือน y แปรผันตรงกับ x ถ้าจะกลายเป็นเท่ากับนะครับ y ก็จะเท่ากับ kx ติดค่า k ขึ้นมา ในความสัมพันธ์นี้ค่า k ของสมการนี้จะเป็น 1 ส่วน r ครับตัวนี้ หรือมันก็เหมือนเป็นการเปรียบเทียบว่าขนาดของมุมนะครับ มันก็เท่ากับส่วนโค้ง ของวงกลมหารด้วยรัศมีก็เหมือนเป็นอัตราส่วน ยิ่ง s มาก มุมก็จะใหญ่ขึ้น อัตราส่วนก็มากขึ้น เราก็เลยได้สูตรมุมมาแล้วว่าทีตาเท่ากับ s ส่วน r คราวนี้พิสูจน์ต่อครับ มาดูความสัมพันธ์ของเส้นรอบวง เส้นรอบวงเนี่ยจะมีสูตรของเลขนะครับ คือจะมีค่าเท่ากับ2 pi r ครับ เราก็เอาระยะ 1 รอบของวงกลมเลย เข้าไปใส่ในตัว s นี้ทีตาของเราก็จะมีค่าเท่ากับ2 pi r ส่วน r ดังนั้น 1 รอบของวงกลม r ตัด r นะครับ ก็เลยมีค่าเท่ากับ2 pi เรเดียน ตัวนี้คือหน่วย SI ครับ และจะมีค่าเท่ากับ 360 องศา อันนี้ไม่ใช่หน่วย SI นะครับ ไอ้360 องศาเนี้ยหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าสมมุติเราตัดวงกลมเนี้ยได้ออกเป็น 360 ชิ้น ไอ้1ชิ้นที่เราตัดออกมาแบบเนี้ยเขาก็เลยบอกได้ว่าเป็น 1 องศา แล้วก็มาต่อกันทั้งหมด 360 ชิ้น ก็เลยกลายเป็นมุมของ 1 รอบของวงกลมครับ อ่ะ ย้อนกลับมาในหน้า 8 ครับ เราเลยได้ความสัมพันธ์แล้วว่าจากหน้าเมื่อกี้เติมเพิ่มเข้าไปครับทีต้าแปรผันตรงกับ s พิสูจน์มาแล้ว แปรผันเป็นเท่ากับติดค่าคงที่ทีต้าของเราจะเท่ากับ s ส่วน r อันนี้ไฮไลท์ไว้เลยครับ มีหน่วยเป็นเรเดียนเป็นหน่วย SI และทีต้า1รอบนะครับ ก็เกิดจากการที่เอา s ซึ่งเป็นเส้นรอบวง2 pi r ใส่เข้าไป จากนั้น r ตัด r ได้ทีต้า1รอบจึงมีค่าเท่ากับ2 pi เรเดียนหรือสามารถดูเป็น 360 องศาได้ ตามที่อธิบายไปหน้าเมื่อกี้ครับจากนั้นมาดูต่อนะครับ จะขออธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมเราถึงรู้ได้ว่าเส้นรอบวงนะครับ มีค่าเป็น2 pi r การได้มาด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์มี 2 อย่างนะครับ ก็คือ 1 ทดลอง 2 คือใช้แบบจำลองทางความคิด อันนี้เขาก็ทำการทดลองเพื่อวัดส่วนโค้งของวงกลม 1 รอบ วิธีคือเขาก็อาจจะเอาเชือกเนี่ยครับมาพันโดยรอบ จากนั้นก็เชือกเนี้ยมาแผ่ออกเป็นเส้นตรง เราจะได้ความสัมพันธ์ว่า R วงกลมการวัดก็จะแปรผันตรงกับ S เส้นรอบวงที่เราวัดมา ยิ่ง R ใหญ่ เช่นเปลี่ยนเป็นตัวนี้ใหญ่ S ที่กางออกมันก็จะยาวขึ้น แสดงว่า S กับ R แปรผันตรงกัน จากนั้นแปรผันเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ก็จะติดค่าคงที่ S ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ KR คราวนี้ก็มีปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้ว ติดค่า K ของเหตุการณ์นี้ครับ ส่วนใหญ่ค่า K ของฟิสิกส์มันจะมาจากการทดลองนะครับ แล้วเราก็ไปพอตกราฟอยู่นี่ข้างๆครับ เขาก็บันทึกว่าเหตุการณ์ที่ 1 วัด R ได้ S เหตุการณ์ที่ 2 วัด R ได้ S บันทึกเข้าไปครับ เป็นความสัมพันธ์ของแปรผันตรง ก็จะกลายเป็นกราฟเส้นตรง แกน y เป็นค่า s แกน x เป็นค่า r แล้วเราก็ ลากเส้นกราฟเชื่อมจุดให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้ามันไม่เป็นเส้นตรงพอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็กำหนดคู่ลำดับเลือกจุดที่สังเกตง่าย เช่นอันนี้เป็น x 1 y 1กับจุดนี้เป็น x 2 y 2มันจะมีความสัมพันธ์อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราจับเอา s ไปหาร r s ก็คือ delta y r คือ delta x จากความสัมพันธ์ของเรื่องกราฟนะครับ ถ้าเราเอา delta y หาร delta x เราจะได้ออกมาเป็นความชันกราฟครับ แต่ตอนนี้เรามี s เท่ากับ k คูณ r อยู่ พอเราย้ายข้าง s หาร r ก็เลยมีค่าเท่ากับค่า k ที่เราต้องการหา ดังนั้น k ของเราก็เลยสามารถหาได้จากค่าของความชันกราฟครับ ซึ่งความชันของเราก็หาได้จาก delta y หาร delta x อันนี้ก็คำนวณไปเรียบร้อยนะครับ แทนค่าเข้าไป k ตัวนี้ได้มาเป็น44ส่วน7เราก็44ส่วน7เนี้ย ย้อนกลับเข้ามาแทนอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าค่าคงที่จริงๆในวงกลม มันจะเป็นแค่พายครับ ก็คือ22ส่วน7จากนั้นเขาก็จะดึง 2 ซึ่งเป็นตัวเลขเฉยๆ ออกมาไว้ด้านนอก เพราะจริง2คูณกับ22ส่วน7มันก็คือ44ส่วน7ที่เราคำนวณได้จากตรงนี้ แต่ไอ้ตัวค่าคงที่จริงๆของวงกลมมันจะเป็นแค่ค่าพายนะครับ เราก็เลยดึง2ออกมา และตัวนี้ก็ ทำให้เรารู้ด้วยว่าพายซึ่งเป็นองค์ประกอบของวงกลมเนี่ยก็มีค่าเป็น22ส่วน7ครับ อันนี้แหละครับก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เรารู้ได้ว่าเส้นรอบวงจะมีสูตรเป็น2พาย r ครับ ก็คือมาจากการทดลอง จากนั้นเขาจะมีการทดลองต่อ จนได้ความสัมพันธ์ของวงกลมอีก3ตัวนะครับ ก็คือ อันที่2คือพื้นที่หน้าตัด จะมีค่าได้เป็นพาย r กำลัง2ครับ พื้นที่ผิวทรงกลมได้เป็น4พาย r กำลัง2ปริมาตรทรงกลมได้เป็น4ส่วน3พาย r กำลัง3 4ตัวนี้ใช้เรื่อยๆนะครับ ต้องจำให้ได้ครับ